เรื่องเล่าตัดตอน พี เค จี สนับสนุนโดยร้านอาหารอีสานเดสกะ เรามาฟังเรื่องผีจากหนูแว่นนะคะ ใช้ชื่อเรื่องว่าเพื่อนตามไปงานศพ เรื่องราวเป็นยังไงขอเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องราวนี้นะคะ เกิดกับน้องคนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี เนี่ยแหละ เขามาฝาก ฝากไว้ได้ เอ่อ สักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ก็สมมุติชื่อว่าชื่อน้องโบละกัน
ค่ะ
น้องโบเขาเล่าให้ฟังว่าถ้าเมื่อย้อนกลับไปสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีอะค่ะ ช่วงนั้นน้องเขาจะอยู่ช่วงม.ปลาย สักประมาณม.สี่ ม.ห้า
ค่ะ
น้องเขาเนี่ยเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนสนิทคนนี้เป็นสาวสอง
อืม
ก็คือ เอ่อ น้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาคนนี้แต่งตัวเป็นหญิงเมื่อไหร่อ่ะ คือแบบว่าสวยมาก สวยกว่าผู้หญิงจริงๆซะอีก
อืม
อืม ค่ะ น้องบอกว่าเพื่อน น้องกับเพื่อนคนนี้ไปมาหาสู่กันบ่อยๆ
ค่ะ
สมมุติว่าชื่อน้อง น้องสาวสองชื่อน้อง น้องเปละกัน
น้องเปนะคะ
อ่าน้องโบค่ะ น้องโบกับน้องเปอ่ะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทกันมาก
อืม
แล้วก็บ่อยครั้งที่น้องโบอ่ะไปหาเปที่บ้าน
อืม
ลักษณะของบ้านเปเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างเคร่งครัดมากๆ เพราะเนื่องจากว่าคุณพ่อเขารับราชการ
อืม
อืม เขาก็เลยค่อนข้างจะเคร่งเลย โบบอกว่าถ้าเวลาไปเนี่ย เปต้องทำตัวเองเป็นผู้ชายแบบแมนๆทุกครั้งตลอด
อืม
ห้ามแสดงแบบอาการที่แบบออกสาวเลย
ค่ะ
ถ้าแสดงเมื่อไหร่ คุณพ่อเขาจะทำโทษทันที
โอ้โฮ ค่ะ
อืม ทำโทษโดยที่แบบว่าไม่สนใจว่าเพื่อนของลูกเขาจะอยู่หรือไม่ แล้วทำโทษทีครั้งนึงเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเลย
อืม โอ้โฮ
อืม
ค่ะ
ก็แล้วคราวนี้ค่ะ พอน้องโบเห็นว่าเวลาไปบ้านน่ะ ไปบ้านน้องเปเนี่ย น้องเปเขาจะแบบบางทีก็มีหลุด หลุดมาบ้าง ก็ทำให้แบบโดนคุณพ่อเขาเนี่ยโดนทำโทษเป็นประจำ
อืม อืม
หลังๆเขาก็เลยไม่ค่อยไปละ
อืม
ไม่อยากไปเจอกันที่โรงเรียนดีกว่า
อืม
ซึ่งลักษณะท่าทางเประหว่างที่โรงเรียนกับที่บ้านเนี่ย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ค่ะ
เวลาอยู่ที่โรงเรียนเจอเพื่อนๆอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆน้องเปเขาจะแบบว่ารื่นเริงเฮฮาแบบ คือเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลย
ค่ะ
อืม ก็เข้าใจ ซึ่งโบบอกว่าก็เข้าใจแหละว่าอยู่ที่บ้านเขาก็อึดอัดเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ต้องเป็นตัวเองให้เต็มที่
อืม
จนกระทั่งเรียนจบม หก
อืม
ต่างคนต่างแยกย้ายค่ะ น้องโบก็ไม่ได้เรียนต่อ มาช่วยคุณน้ากับคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
ช่วยขายสายเสื้อมือสองที่บ้าน
อืม
เออ ก็เป็นตึกอาคารพาณิชย์เนี่ยแหละ ก็ช่วยขายเสื้อ แล้วก็ อ่า ส่วนเพื่อนๆคนอื่นรวมถึงเปเนี่ยก็แยกย้ายกันไปเติบโตไปเรียนต่อ
ค่ะ อืม
ก็ขายของมาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่ง อ่า ผ่านมาสักประมาณสี่ สามถึงสี่ปี
อืม
ประมาณนี้ ทุกคนก็โตขึ้นแล้วเนาะ คราวนี้ค่ะ น้องโบบอกว่า น้องโบก็เล่นคอมแล้วแหละ เล่นโน้ตบุ๊กอยู่ในร้าน
อืม
แล้วก็สังเกตได้ว่ามีลูกค้ามาที่หน้าร้านมาดูเสื้อ อ่า โบก็เลยพักจากคอมจากโน้ตบุ๊กเนี่ย แล้วก็เดินไปต้อนรับลูกค้ากะกำลังจะสอบถามเลยค่ะว่าลูกค้าต้องการเสื้อแบบไหนคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้แบบเออแนะนำให้
อืม
พอดูไปดูมาแกเอ๊ะทำไมคนนี้มันคุ้นๆจัง
อืม
แล้วสักพักเปก็หันมา
อืม
ก็ถามโบเลยค่ะ แกเราเปไงจำเราได้ไหม
อืม
พอเจอกันแค่นั้นล่ะค่ะ โบดีใจมากเลยที่ได้เจอเปอีกครั้งหลังจากที่จบม
โอ้
หก แล้วไม่ได้ติดต่อกันเลย
ค่ะ
โบก็เลยบอกว่าเราไปนั่งข้างในกันไหม เรามาคุยกัน
อืม
คือแบบมาเม้าท์มอยกันดีกว่าว่าเออที่ผ่านมาเป็นยังไง ทั้งคู่ก็เข้าไปนั่งค่ะ เข้าไปนั่งคุยกันจนกระทั่งถึงเย็นละ โบก็ปิดร้าน
อืม
โบก็บอกว่าเปแกนอนที่นี่ไหม เดี๋ยวเราขอแม่ให้
อืม
อ่ะ เปก็ตอบตกลงนอนได้สินอนกัน แล้วก็นอนคืนนี้นอนกันไวๆนะ ก็คุยกันจนหลับเลยนะ อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคิดถึงกันมาก แล้วพรุ่งนี้เช้าอ่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
อืม
อืม ก็คุยกันค่ะ คุยกันจนกระทั่งหลับ ตื่นเช้ามาทั้งคู่ก็ไปอาบน้ำแต่งตัว
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวกันแต่เช้าเลย ไปเที่ยวกันทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ
วันนั้นให้หายคิดถึงเลย
อืม
ในขณะที่ระหว่างวันน่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องโบหันไปหาน้องเปเพื่อที่จะคุย
อืม
ก็ไปสังเกตที่คอของเปว่าทำไมเป็นรอยแดงๆ
อืม
โบก็ถามว่าเปคอแกไปโดนอะไรมา
ค่ะ
แล้วเปก็นิ่ง เปหยุดและนิ่งเลย แล้วก็หันมาบอกโบด้วยสีหน้านิ่งๆว่า
อืม
อ๋อไม่มีอะไรหรอก แค่สร้อยคอมันรัดคอว่ะ แต่ว่าเราถอดออกไปละ
อา
อ่า โบได้ยินดังนั้นก็โอเคเบาใจ นึกว่าเพื่อนไปโดนอะไร
อา
ในใจโบคิดอยู่อย่างเดียวคือ โดนที่บ้านหรือเปล่า ทำโทษโดนทำโทษมาหรือเปล่า
เออ เออ
อืม หลังจากนั้นค่ะ เขาก็เที่ยวกัน จนกระทั่ง ก็นอน รู้สึกว่าจะนอนพักกับน้องโลประมาณ อ่า สองถึงสามคืนประมาณนี้ จนคืนสุดท้ายเปบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องกลับบ้านแล้วนะ
ค่ะ อืม
อืม วันนี้เราต้องกลับละ เพราะว่าไม่ได้บอกที่บ้านว่าจะมาหลายวันแบบนี้
อืม
อ่ะ โบก็โอเคไม่เป็นไรแก ก็เดี๋ยวแกไปอาบน้ำก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราดูโทรทัศน์รออยู่ข้างนอก
อืม
แล้วคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่ที่เปจะนอนกับโบ เพราะว่าพรุ่งนี้เปบอกว่าเปจะกลับละ
ค่ะ
อ่ะ เปก็อาบน้ำค่ะ อยู่ในห้องน้ำโบก็ดูโทรทัศน์
อืม
ดูหนังผีนี่แหละ
อืม
อืม โบบอก โบบอกว่าสักพักหนึ่ง ดูไปได้สักพักหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นเสียงไลน์
ค่ะ
ดังขึ้นมาโบก็เอาขึ้นมาอ่านเปิดมือถือขึ้นมาอ่านเพื่อนพิมพ์มาว่าแกรู้หรือยังว่าเปอะเสียแล้วนะ
หือ
โบก็เลยหงุดหงิดเหมือนแบบเฮ้ยทำไมเพื่อนคนนี้เป็นบ้าอะไรมาล้อเราเล่นอย่างนี้ทำไม
อืม อืม
ก็เลยพิมพ์กลับไปค่ะว่าเปจะเสียได้ยังไงเนี่ยมันอยู่กับเราเนี่ยมันอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำอ่ะแล้วคราวนี้ก็โมโหไงมาเหยาะมาแย่เราเล่นแบบนี้ได้ยังไง
อืม ค่ะ เออ
เออเรื่องเป็นเรื่องตายไม่ควรจะมาแย่กันนะ
อืม
โบก็ปิดมือถือปิดมือถือเสร็จแล้วก็เหมือนดับหน้าจอเฉยๆอะค่ะแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้แล้วก็ดูหนังผีต่อ
ค่ะ
ผ่านไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
อา
ข้อความเด้งขึ้นมาอะโบก็พอก็หันไปดูอ่ะเพื่อนคนเดิมส่งมาก็กะว่าถ้าเกิดว่ารอบเนี้ยมันยังไม่เลิกโบจะพิมพ์ด่าละ
ค่ะ เออ ๆ
เปิดไลน์ขึ้นมาแค่นั้นค่ะพี่เอ๋เป็นรูปหน้างานศพ
อุ๊ย
เป็นรูปพร้อมโลง
อุ๊ย
โบหน้าเสียเลยค่ะ
เดี๋ยว แล้วตอนนั้นเปก็อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
โบหน้าเสียแบบ ใช่ไปอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแต่โบหน้าเสียเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ค่ะ
เพราะเพื่อนน่ะเขายืนยันด้วยรูปภาพ
เออ
เพราะซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีรูปภาพเนี่ยมันคือเรื่องจริงละ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นละ
อืม
โบชะงักเลยค่ะนิ่งไปเลย
อื้อฮือ
เหมือนแบบสตันไปเลยอะ
ค่ะ
สักแป๊บก็เรียกสติกินมาบอกแล้วคนที่อยู่ในห้องน้ำล่ะ
เออ
เออคนที่อยู่ในห้องน้ำล่ะใคร
อุ๊ยตายแล้ว ค่ะ
เปหรือใครแล้วที่ผ่านมาเราอยู่กับใคร
ค่ะ
อืมมีคำถามมากมายเกิดในหัวเลย
โอ้โฮ ทำไง
โบก็เลยอ่ะเอาวะอ่าเหมือนแบบหันตัวเองอะค่ะหันหน้าเลยนั่งไปที่หน้าห้องน้ำหันหน้าไปหาประตูห้องน้ำเลยโบบอกว่าในจังหวะที่กำลังหันหน้าไปที่ประตูห้องน้ำเสียงราดน้ำอะค่ะราดน้ำอาบน้ำอะเสียงเริ่มเบาลงเบาลง
ค่ะ อา โอ้โฮ อืม อุ๊ย ค่ะ
จนเงียบไปเงียบไปเลยคราวนี้โบก็ลุ้นละโบบอกว่าใจตอนนั้นน่ะคือมันเต้นไม่เป็นจังหวะเลยในหัวสับสนไปหมด
โอ้โฮ ค่ะ เออ
ว่าถ้าเกิดเปิดประตูออกมาแล้วเจอเป
อืม
เราจะถามเปว่ายังไงดีเราจะต้องรู้สึกยังไงเราจะต้องอะไรยังไงคือตอนนั้นน่ะน้องโบสับสนไปหมดเลย
ใช่ ค่ะ
ผ่านไปอีกสักประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีนั่นแหละ
อืม อืม
เสียงประตูอะค่ะห้องน้ำอะดังแกรก แล้วประตูก็ค่อยๆเปิดออก
อือฮึ อืม
โบบอกตอนนั้นน่ะปิดตา ปิดตาแต่เปิดมือนิดๆเพื่อที่จะได้เห็นว่ามีเปลในห้องน้ำอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
พอประตูเปิดสุดแค่นั้นนะคะ
อา
ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย
แล้วประตูก็เปิดเองด้วยนะ
แล้ว ใช่ประตูเปิดสุดเลยค่ะพี่เอ๋
<chuckles> ค่ะ
คือเปิดสุดเลยอะ
โอ
แล้ว
้
น้องบัวบอกว่าห้องน้ำอะไม่มีรอยเปียกน้ำเลย
ค่ะ อุ๊ย
แล้วพอโบเห็นอย่างนั้นปุ๊บก็รีบเลยค่ะรีบกลับมาที่นั่งแล้วก็คลุมโปงนอนหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
โอ๊ย ตายแล้ว
พอตื่นเช้ามาด้วยความที่แบบเมื่อคืนก็เจอแบบนี้เนาะแล้วคราวนี้ก็เลยตัดสินใจไลน์ไปหาเพื่อนคนนั้นว่างานศพเปจัดถึงวันที่เท่าไหร่
อืม อา
อ่ะเพื่อนก็พิมพ์มาตอบว่าถึงวันนี้วันนี้วันนี้นะที่วัดนี้นะศาลานี้นะ
อา
แกจะมาวันไหนโบบอกเดี๋ยวเราไปวันนี้แหละเดี๋ยวเราไปตอนนี้เลยเดี๋ยวเดินทางออกตอนนี้เลยเพื่อที่ว่าจะได้ไปถึงที่วัดอะมันจะได้ไม่เย็นเกินไป
ค่ะ
แล้วคราวนี้โบก็เลยไปบอกคุณแม่คุณแม่ก็ตกใจอ้าวแล้วที่ผ่านมาโบนอนกับใคร
เออ
โบบอกนั่นสิแม่หนูคิดว่าเปอะน่าจะมาตามหนูแหละ
เออ
ด้วยจิตสุดท้ายที่เขาคิดถึงอะ
ค่ะ
เขาก็เลยมาหาแล้วรู้คือเขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าคุณน้ากับคุณแม่ของน้องบัวค่ะเขาเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่นี่
อืม
อืมซึ่งน้องบัวก็ถามหนูว่าเป็นไปได้ไหมพี่ที่เขาจะมาตามเรา
อื้อฮือ อืม
ซึ่งหนูแว่นเองก็บอกว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าตามตามสิ่งที่เราเชื่อตามความเชื่อมันก็เป็นไปได้
ค่ะ
คือจิตสุดท้ายอะค่ะเขาคิดถึงเรา
อืม
แล้วคราวนี้หนูแว่นก็เลยถามสาเหตุว่าเพื่อนเสียเพราะอะไร
ค่ะ
น้องโบบอกว่าเป็นเพราะว่าเขามีความอึดอัดกับที่บ้านมากๆคือน้อยใจ
อืม โดนกดดัน อืม
ใช่น้อยใจคุณพ่อมากๆเขาก็เลยตัดสินใจผูกคอเสียชีวิต
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะแล้วน้องโบเขาก็เลยนึกถึงรอยสีแดงๆที่คอ
อืม
ว่าสงสัยจะเป็นรอยที่เพื่อนเขาเนี่ยแหละผูกคอเสียคงไม่ใช่รอยสร้อยหรอก
อืม ค่ะ
อืมแล้วมันก็มาเฉลยแบบเนี้ยนะคะพี่
อื้อฮือ ค่ะ โอ้โฮ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหมคะ?
ใช่ค่ะเรื่องก็ไม่ไม่ได้ยาวมาก
เออ ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะ
วันนี้แต่ละเรื่องนะคะ เป็นเรื่องไม่ยาวมาก แต่ก็น่ากลัวขนลุกเหมือนกัน เรื่องนี้คือจริง
ใช่
ๆ แล้วอะ อย่างที่หนูแว่นบอกแหละ น่าจะเป็นจิตสุดท้ายที่เขานึกถึงเพื่อน เขาก็เลยมาหาได้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอะเจอกันตั้งแต่เรียนจบ ม. หก ไปแล้วก็เถอะ แต่พอมาถึงเขาก็ทำทุกอย่างเหมือนคนปกติ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการไปกินข้าวด้วยกัน
ใช่
ไปเที่ยวด้วยกัน ไปวัดไปไหนต่อไหน มานอนคุยด้วยกันทุกอย่างปกติหมด
ค่ะ
แต่สิ่งที่ปกติผิดปกติก็จะมีแค่มีรอยแดงๆรอบคอเท่านั้น
ค่ะ
ก็ให้เหตุผลว่า
ใช่ค่ะ
สร้อยคอรัดมันก็เลยแดง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่เรานึกถึงสิว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นน้องโบ แล้วอยู่ณตอนนั้น โทรศัพท์ก็มีคนโทรมา มีไลน์เด้งมาว่าแกรู้ไหมว่าโบเสียชีวิตแล้วนะ ใครจะเชื่อเออ
เปค่ะ
ขอโทษค่ะว่าเปเสียชีวิตแล้วนะ
เป
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ค่ะ
ว่าเปเสียชีวิตแล้วนะ คือเป็นเราเราก็อึ้งนะ
อา
แต่ถ้าเกิดว่าเราฟังเรื่องผีมากๆอะหนูหนูแว่น
ใช่
เราก็ต้องรู้สึกขนลุกนิดก่อนน่ะ นิดนึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จากที่ฟังเรื่องผีมาเยอะๆ มันจะเป็นได้ เป็นได้เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่
อืม
ไอ้สิ่งที่น่าขนลุกมากๆ ก็คือหลังจากที่ได้รับการยืนยันจากรูปเป็นรูปหน้าศพและมีโลงศพด้วย นั่นก็คือน้องเปอาบน้ำเสร็จแล้ว
ค่ะ
เสียงประตูห้องน้ำดังแกรก
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเปิดออกเองแบบเต็มที่
ค่ะ ใช่
น้องโบปิดตาแง้มนิดนึง เพื่อที่อยากจะรู้ว่ามีเปอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า โชคดีที่ไม่เห็น
อืม ไม่เห็น
ถ้าเกิดน้องโบเห็นตอนนั้นน่ะ
แต่มันก็น่ากลัวนะ
จะเกิดอะไรขึ้น
น่าจะช็อก
โอ้
น่าจะช็อกแล้วก็สลบ
ใช่ เรื่องนี้พี่เอ๋เชื่อเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องดวงจิตดวงวิญญาณที่ไปตามใครสักคนให้มาในงานของตัวเอง อันนี้พี่เอ๋ขออนุญาตแจมนิดหนึ่งนะคะ หนูแว่นแล้วก็ทุกคน
ค่ะ
เกิดขึ้นกับครอบครัวพี่เอ๋นี่แหละ นั่นคือคุณแม่พี่นี่แหละท่านเสีย ทีนี้ด้วยความเป็นคุณแม่เนาะ
ค่ะ
เพื่อนๆลูกเนี่ยจะรักคุณแม่มากๆ อารมณ์เหมือนกับว่าเพื่อนลูกก็เพื่อนแม่นี่แหละ แบบคุยกันสนุกสนานเป็นเพื่อนกันไปเลยทุกคน แล้วพอวันที่คุณแม่พี่เสียค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีแค่ อ่ะ ยกตัวอย่างแค่คนเดียวนะ มีเพื่อนของลูกคนหนึ่งเนี่ย เป็นผู้ชาย เขาจะชอบแหย่ชอบแกล้งกัน ก็ไม่มางานศพแม่ เหตุผลเพราะว่าตั้งใจว่าจะมางานเผาทีเดียวคือตอนกลางวัน เพราะว่าเขากลัวผีมากๆ แล้วเขาก็รู้ว่าแม่เขาแม่พี่รักเขามาก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามางานสวดมันต้องมากลางคืนถูกไหม
ค่ะ
เขาไม่กล้าโอ้
ใช่ค่ะ
เขาไม่กล้า แต่วันนั้นนะคะ
อืม
น่าจะเป็นสวดคืนสุดท้าย น้องผู้ชายคนนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยหมู่บ้านเขานี่แหละก็จะออกมาข้างนอก ทีนี้ในขณะที่ขับขับอยู่ มันเหมือนเกิดอุบัติเหตุรถตัดหน้าในซอย แล้วรถเขาก็ล้ม พอล้มไปเสร็จคนในหมู่บ้านก็จะมีร้านค้าอะไรก็แล้วแต่ ก็รีบวิ่งมา ช่วยกันจับ
ค่ะ
น้องขึ้น พยุงรถขึ้น แล้วชาวบ้านก็พูดว่า อ้าว แล้วป้าไปไหนล่ะ ป้าเจ็บหนักไหม เออ
อืม
เพื่อนของน้องก็พูดว่า ป้าไหนครับ ผมมาคนเดียว โอ้ย จะมาคนเดียวได้ยังไง ก็เนี่ย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ คนที่มาช่วยอ่ะ บอกเห็นป้าเนี่ย
ค่ะ
ซ้อนรถของเด็กคนนี้อยู่ วัยรุ่นนี่แหละ เห็นป้าซ้อนรถอยู่
อืม
แล้วพอรถล้ม ป้าก็เหมือนกับกระเด็นหายไปเลย แล้วเขาก็ถามว่าแต่งตัวแบบไหน
อืม
เขาก็บอกว่าเสื้อผ้าแบบนี้ หุ่นแบบนี้
ค่ะ
เพื่อน เพื่อนเอาเลยค่ะ เพื่อนน้องชายตกใจแบบรีบดึงรถขึ้น แล้วก็รีบโทรมาหาน้องชายว่า คืนนี้สวดคืนสุดท้ายใช่ไหม เดี๋ยวกูไป แล้วเขาก็ถามว่าแม่ใส่ชุดอะไรตอนที่จะเข้าโลง
อืม
เขาก็พูดว่าใส่ชุดแบบนี้แบบนี้ ซึ่งเป็นสีชุดเดียวกันกับที่ชาวบ้านเห็น
ตรงกันหมดทุกอย่าง
ตรงกันหมดเนี่ยขนลุกหัว น้องเพื่อนน้องชายบอกกูไม่รอวันเผาแล้ว เดี๋ยวกูไปงานสวดเลยคืนนี้ แต่ถ้าตอนกลับบ้านใครก็ได้ไปช่วยไปส่งกูหน่อย เขากลัวมาก คือแม่พี่ไปตามเลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เชื่อ
แล้วแล้วไปตามไม่ให้รู้ตัวด้วย
ใช่ คือซ้อนรถไปเฉย อย่างนั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โห เรื่องนี้นะ เชื่อยังไงพี่ก็เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องขอบคุณน้องแว่นด้วย แล้วก็ฝากขอบคุณน้องโบด้วยนะคะ ที่ฝากเรื่องนี้นำมาแชร์ให้พวกเราได้ฟังกันนะหนูแว่นนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ